นี้เราถึงคลองยาวเรียบร้อยแล้ว คลองสุดท้ายก่อนถึงเกาะสะเดิ่งแล้วครับ รู้สึกว่าพี่ยิ้มจะดีใจมากที่จะได้ถึงครับ
ใช่พี่จะได้หาย
ไม่ดีใจขนาดนี้ครับผม ไปหลุด ก็หิว
กับเช้าตอนสายแล้วเที่ยงกินอะไรมา
เช้าฟาดผัดฟักมาครับ
เย็นฟาด
ฟักผัดนี่ถึงแล้วครับ เกาะสะเดิ่งครับ มันจะไหม้ไหม
ไม่ไหม้
ไม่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 เน้นๆเลย
ไม่
ติดแล้วอ่ะ ตอนนี้ฝนตกครับงานมาแล้วครับเนี่ยครับกำลัง
เราดึงให้ตึงเลยล่ะ โอ้โห ตอนนี้
ความเดิมตอนที่แล้วแก๊งสี่คันนี้มาเที่ยวเกาะสะเดิ่งแกล้งกันตลอดทางนะครับ สุดท้ายแอบเอารถฟอนลงไปจมโคลน ในขณะที่เจ้าของแอบไปขี้นะครับ
ภารกิจครับไอฟอนไปขี้ครับขโมยรถไอฟอนลงบ่อครับลงไปกันเลยนั่นแหละเย้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เดี๋ยวไปชมกันต่อครับ
ลงไปกันเลยนั่นแหละเย้ ต้องงานเดียวไป
มันขี้ออกมาแล้ว
เจ้าของมาแล้ว
ไอ้คนขับมันเงอะงะ
โอ้ยจะลงบ่อนี้เหรอ บอกยิ้มเลย ต้องเหยียบคันเร่ง
นี่
แค่มาปล่อยคลัตช์อะเดี๋ยวมันไต่
เฮ้ย
ขึ้นมา
ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
ยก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  โอ้ มันขึ้นง่ายจังครับพี่ญาติ เออมันขึ้นง่ายยังไง
ไม่รู้อ่ะไปไปไปเขาบ่อได้ไหม
บอกแล้วมันขึ้นง่าย เห็นไหม เหมือนไม่มีอะไรเลย
แล้วรถติดเขาเรียกรถอะไรนะ
เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวนัดเวลาหน่อยนะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวไป training ให้
นี่ training ด้วย
เมื่อกี้ที่พูดอะไรนะ บึ้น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 เนี่ยอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวสอน
นี่ เย็นเด้อ ของจริงครับก็
กลับรถประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
อย่าเผลอนะครับทริปนี้ใครเผลอแม่งโดนแกล้ง ว่าคืนนี้ไม่ได้นอนอ่ะดูทรงอ่ะ ไม่เอาแล้วครับ
อ๋อติดไข่อันนี้
เมื่อวานยังใช้อยู่เลย
ก็เดินทางมาใกล้ถึงแล้วตอนนี้ใกล้ถึงเกาะสะเดิ่งแล้วพอได้เหนื่อยกันนิดหน่อยเพราะว่าค่อนข้างลึกสำหรับบ่อโคลนนี้ครับคุณก็ประมาณ ใช้แตะชายประตูเลยครับผมพูดจริงๆครับทุกครั้งก็ผ่านได้ครับยกเว้นรถดังในโซเชียลอะอะไรนะ เอาชูชาติเคซี่คา
มาดูสภาพยางมาดูสภาพยางก่อนแล้วบอกว่าจะให้ไปได้
ไม่เหมือนในคลิปที่เคยดูเนาะไม่เหมือน
นี่ต้องตะยิ้มนี่ของจริง
นี่
ของจริงเหรอไม่ทำอะไร
ชูชาติเคซี่คาโอ้
ไฟไหม้รถเคยดูอะ ใต้ท้องรถมันดิ
ตั้งใจว่าจะไปถึงจุด signature คือคลองยาวแต่ยังไม่ถึงสักทีครับเพราะว่า ช้าเนี่ยชูชาติเคซี่คาติดเหมือนทุกบ่อ
ที่ผ่านมานั่นไม่ใช่คลองยาว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าเสร็จแล้วคลองยาว
ข้ออ้างเยอะจัด
อย่างนี้เป็นไง
นี่ครับเราถึงแล้วครับบ้านเกาะสะเดิ่งครับผมณเวลานี้เลยเพื่อความปลอดภัยครับ ATK ทุกคนข้างหน้าคลองยาวแล้วถึงแล้วมันจะเป็น signature ขนาดไหนครับคลองยาว ตามลายเขาได้ นี้เราถึงคลองยาวเรียบร้อยแล้ว คลองสุดท้ายก่อนถึงเกาะสะเดิ่งแล้วครับรู้สึกว่าพี่ยิ้มจะดีใจมากที่จะได้ถึงครับ
ใช่พี่ถึงได้หาย
ไม่ดีใจขนาดนี้ครับผม ป้ายหลุด อันนี้คือผู้ชนะของเส้นทางนี้ครับผม
ป้ายฉีก เหมือนมาล่อนทอง
ร่อนทอง
มาล่อนทอง
2730ไอ้1730
ใครจะแทงหวยไปแทงนะเป็นทะเบียนรถพี่ยิ้มครับคุณยิ้มครับรีวิวบรรยากาศนะเวลานี้หน่อยครับ
ณเวลานี้นะครับ
หิวมากเลยครับ
ข้าวเป็นยังไงอร่อยไหมครับวันนี้
หิวแล้วก็หิว
กับเช้าตอนสายแล้วเที่ยงกินอะไรมา
เช้าฟาดผัดฟักมาครับ
เย็นพาด
ฟักผัด
นี่ ถึงแล้วครับเกาะสะเดิ่งครับหน่วยเกาะสะเดิ่ง ถึงเรียบร้อยแล้วเรามาถึงที่หลังครับพี่เขามาถึงกันหมดแล้วครับถึงแล้วครับตอนบุกคอนโดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
ดูดิ
พี่สวัสดีครับพี่ยิ้มไหมเนี่ย โอ้ยโคตรดีใจเจอพี่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เดี๋ยว
FC มากเลยครับ
คนไปคุยกันไกลๆ
ผมโคตร FC พี่ครับ
กูจะหุงข้าวช่องหวานเจี๊ยบ
จะแดกไหมข้าวอ่ะ
แดกครับผมอย่างนั้นแดกก่อกวน
โอเค
อ๋อพี่ชายก็มีช่องทำกับข้าวครับเดี๋ยวเขาทำกับข้าวให้เรากินแต่ step คือเราห้ามก่อกวนเขา
อันนี้แนวไหนเนี่ย
ไม่ต้องดงไม่ต้องโดหรอก
ไม่ต้องแดก
ไม่ต้องแดกด้วยดูแล้วอ่ะ
มันจะไหม้ไหมครับถามมันจะไหม้ไหม
ไม่ไหม้
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ไม่ไม่
เน้นเลยเฮ้ยไข่แตกกี่ใบลืมถามเลย
ไม่แตก
จริงอ่ะ
มาในคาริเบียนถึงจะติดบ้างอะไรบ้างแต่ไข่ไม่แตกนะเว้ย
อุ้ยขับแล้วฝีมือสุดยอดเลยไอดอลเลยครับผม
เดี๋ยวไปรอดูเดี๋ยวกูทำกับข้าวก่อนเดี๋ยวก็ไม่ต้องกินหรอก
เฮ้ยนี่โอ้โหนี่เขาทำกันจริงครับ
มันแช่น้ำมา24 ชั่วโมง
ผมมีข้อหมูย่างพี่เอ็มเอามาผัดกะเพราไหมข้อหมูย่าง
ได้
แล้วมาต้มไหมข้อหมูย่าง
ได้
ข้อหมูย่างต้ม
ตกครกอะไรก็ได้
หมูตกครกมึงอยากทำอะไรก็ทำเลย ทำกับข้าวอะไรก็ได้
เที่ยวป่ามาหลายปีไม่เคยเจอที่ไหนวุ่นวายแล้วที่นี่มาก่อน
ไม่รู้จะฟัง
อุ้ยดู
เหมือนเอ้ยจะทำเอ้ยเดี๋ยวนี่พระจะขึ้นศาลา
เป็นหาข้อสรุปเพลงนะผมไปเล่นน้ำดีกว่าเดี๋ยวให้ผู้หญิงทำกับข้าวเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ครับจะขอบคุณสปอนเซอร์หลักก่อนครับเรื่องเต็นท์ขอบคุณพี่เบียร์แคมปิ้งเต็นท์ครับจริงๆเป็นเต็นท์แบรนด์ TGM แต่เราใช้มานานมันก็มีปัญหาเรื่องขาดเรื่องการซีลการอะไรเงี้ยครับพี่เบียร์แคมปิ้งเต็นท์จัดการให้หมดเลยครับอะไรมีทุกชิ้นครับเปลี่ยน cover ใหม่ซีลใหม่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาของลงครับเดี๋ยวไปดูกันตอนกางเต็นท์ เราทำกับข้าวนี่ครับเราวันนี้เรามีเมนูคอหมูย่างครับเดอะแก๊งเราก็กำลังจุดเตาอยู่ครับแต่เราสงสัย จุดกันได้เรื่องมาเนี่ยพี่ยิ้มพี่ชาติแล้วก็ในฟอนต์ครับ
เฮ้ยติดแล้วเว้ย
ติดแล้วว่ะ
ติดแล้ว
ติดแล้วล่ะ
เย้
ติดพอว่ะ
น่าจะติดแล้วว่ะ
ติดเตาว่าติด
เตาเราตุ้มเด้งอะไร
มึงว่าติดไหม
เอามันว่าน่าจะเอ้ยพี่ติดแล้วนี่
ติดมึงก็ติดนี่
ติดดิ
ชิบหาย
มันน่าจะติดบอกแล้วว่ามันต้องติดเฮ้ยกูพี่บอกแล้วว่าพวกพี่จุดเตาเป็นมึงก็ไม่เชื่อไม่ไว้ใจ
มึงไม่เชื่อว่ามันติด
เออ
หนูเบ้นติดเปล่าวะเบ้น โอ้เบ้น
ติดเบ้นเลยอ่ะ
เฮ้ยติดแล้ว
ไม่น่าเดินมาจุดเตากับเขาเลยเย็ดเก้
เฮ้ยติดว่ะ
โอ้โห
เป็นเก่งเลย
ไม่น่าเดินมาจุดเตากับเขาเลยครับผม
เสือเก่า
อ๋ออันนี้สุดรอดอ
หมูกระทิงเว้ย
หมูกระทิงหมูดูเป่า
เดี๋ยวแล้วมึงจะชวนกูทำไมเนี่ย
โอ้โห
จุดฐานแค่นี้ต้องให้เลอะเทอะแม่งทำงานทำการกัน
นี่เหมือนมาเข้าค่ายรอดอมากกว่านะครับไม่ได้เหมือนมาเที่ยวนะครับ
หลังอ่ะจะทำอะไร
บางตัวฟังยันปุ่งอยู่ดิ
เหี้ยไปไล่สัตว์ฮูบะฮูบะฮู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 
เอาเรื่องฮูบะเดี๋ยว
นี่จุดเตาไปบ้างจุดเตาไปบ้าง
ไม่เป็น
จุดเตาไป
เอาเวลาตรงเนี้ย ไปล้างหน้ากันเถอะไอ้เหี้ย
เวลาได้
แล้วไปทำเครื่องมาทำอะไรอ่ะรถเป็นอะไรพัง
มึงถ่ายมันเครื่องขนาดนี้เลยเหรอวะ
อันนี้หนักกว่าเพื่อนเลย พี่ผมต้องท้าด้วยเหรอ
อย่าอยู่ใกล้
กว่าจะได้กินข้าวมื้อนี้ก็คงแบบบันเทิงน่าดูครับนี่ขนาดเริ่มต้นทำกับข้าวนะครับผมว่าเดี๋ยววันนี้มีเตาแก๊สระเบิดครับ
หลังคาเนี่ยเดี๋ยวชักมันไดออกดีกว่า โอ้ไม่งั้นข้างล่างแม่งขึ้นแน่
คืนนี้มีไม่ได้นอนอ่ะเป็นหลังคาพูดจริง ตกครับงานมาแล้วครับเนี่ยครับกำลัง
ครับ
ดีนะรถฟอนต์มีหลังมีกันศาสตร์รอบครับ
เดี๋ยวเต็มหมดเลย
ไม่รถแน่เลยกูเนี่ย
เราดึงให้ตึงเลยล่ะโอ้โห ตอนนี้
โอ้ยตายแล้วฟ้าผ่าเป็นแผลใหญ่จริง
ที่ยังลื่นเริงกันอยู่ครับ
หนีฝนป๋า
หนีป่า
หนาว
ฝนครับผม
สภาพเหมือนหมาหลบใต้ทางด่วน
โอ้ยฝันลุยฝนอยู่มึงอ่ะ
อันนี้หมาลุยฝน
เฮ้ยพี่เที่ยวป่ามาตั้งหลายทีไม่เคยโดนฝนเลย มาอาทิตย์เดียวในมึงตกที่หาย
มากับมึงด้วย
เพราะใครเพราะนี้หรือว่านี่
เราเล่นฝนตกเป็นคอนเทนต์ไหมเนี่ย
ไอ้ปิดดับเพลิงได้เลย
อยู่บ้านเปิดแอร์นอนตั้งก็สบายไปแล้ว
กูไม่น่ามาเลย
ป่านนี้หลับสบายไปแล้วเฮ้ยแต่รสชาติการเที่ยวป่ามันต้องเจอทั้งฝนทั้งร้อนทั้งหนาว
มันต้องงี้ใช่ไหม
มันถึงจะสนุก
ทำอะไรครับผม
ไม่มีคำพูด
พูดไม่ออก
อะไรวะเบน ไม่ทำงี้กับพี่ไม่ได้เหรอ
อันนี้คือที่นอนเหรอ
ใช่ ยืนนอนเป็นนอนแนวตั้ง
อ๋อนี่คือยืนนอน
มากับเบนเนี่ย มีเรื่องเซอร์ไพรส์ตลอด
แน่จริงหยุดทำไม
เฮ้ย ดีแล้วครับท่าน ถ้าจะตกก็ไปตกตรงเต็นท์มันคนเดียวครับท่าน
เอาแค่เต็นท์มันเอาแค่3 เมตรคูณ3 เมตร
โคตรเดือดครับเป็นการแคมปิ้งที่เดือดมากวันนี้ครับเดือดจริงๆเฮียเรากิน
ยกชิ้นเลย
โอ้โห งูเหมาหมดกระทะเลยวะเนี่ย
เดี๋ยวคนละช่องกัน
นี่เราอุตส่าห์จุดเตาถ่านมาเราจะไงเราต้องได้ย่างหมูนะ
ร้อน
สวย
เปลือก
เดี๋ยว
เตาไม่ล้มใช่ไหมครับผม
อาหารที่อร่อยมากมื้อนี้
เอาบัวไปเลยดีกว่าจะได้
อร่อยมาก
โอ้ยสดชื่นมาก สดชื่นมากครับ โหฟินมากครับกับการอาบน้ำอย่างงี้โดดน้ำมา ดำน้ำดำน้ำดำน้ำเดี๋ยวกล้องตามดำน้ำเลย
เฮ้ยมีเคสด้วยอ่ะ housing
เป็นไงสดชื่นสดชื่นนี่ครับตอนเย็นครับเราก็มาอาบน้ำกันก็คือเกาะสะเดิ่งที่เขาเรียกเกาะสะเดิ่งเพราะว่ามันเป็นเกาะอยู่กลางน้ำเนี่ยครับเราก็ ล้อมรอบจะเป็นลำธารเราก็อาบน้ำในลำธารอันนี้คือเสน่ห์ของเกาะสะเดิ่ง นี่หลังจากเราหาเห็ดไปแล้วนะครับผม
เดี๋ยวเราจะนั่ง
เดี๋ยวอาบน้ำให้ฟอนแป๊บนึงครับ ฟินมากครับเช้านี้ ก็อรุณสวัสดิ์พี่ๆอย่างเป็นทางการครับสำหรับเช้านี้ที่เกาะสะเดิ่งครับ น่าจะเป็นการปิดคลิปแล้วกันอันนี้คือเสน่ห์ที่เป็นชอบเกาะสะเดิ่งมากคือมันจะมีลำธารล้อมรอบบริเวณที่เราอยู่ครับพอเราตื่นมาเราก็มานั่งเล่นริมลำธารทำกาแฟกินแบบชิลๆได้แบบสบายๆเลยเดี๋ยวเช้านี้เราจะไปชงกาแฟมอคค่าพอตกันครับ ในนี้มันของอยู่นี้เราก็ต้องมีแผ่นกรองนะเราบดมาเองจากบ้านเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่เคยใช้ตะตอง
ให้คนที่ทำประจำนะ มันไม่ได้สำคัญที่รสชาติกาแฟจะอร่อยขนาดไหนครับมันสำคัญที่เรากินที่บรรยากาศไหนครับน่า เขาไม่ใช่เขาบอกว่าเอาให้เดือดก่อนแล้วให้เบาไฟมาแล้วมาแล้วกาแฟมาแล้วดูนะครับดูนะครับ
ต้องปิดแล้วแหละ
โอ้ สตาร์บัคอายอ่ะ
อายไปไหนฮะ
ก็มันไหม้ไงจะไม่อายได้ไงครับผม Mission กาแฟเรา complete แล้วครับ ก็ขอ ฝากคลิปสนุกๆของ SHOCK POINT ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับใครอยากดูคลิปสนุกๆเที่ยวป่าใน YouTube พิมพ์ YouTube ว่าวัยรุ่นเที่ยวป่าครับ แล้วก็หรือ SHOCK POINT ได้เลยครับ มีคลิปสนุกๆเพียบครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครับ พี่ชูชาติเคซี่คาครับ ที่ให้เรามาร่วมสนุกในทริปนี้ก็คือจริงๆเนี่ยทริปนี้เป็นทริปของพี่ยิ้มครับ เรามาแจมกับพี่ยิ้มครับ แล้วก็ฝากฟอนฟ็อกไรเดอร์ไว้ด้วยครับ เดี๋ยวเขาไปกับเราทุกที่แน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็เช้านี้ขอฝากไว้กับบรรยากาศฟินๆที่นี่ครับ แล้วก็กาแฟเช้าหนึ่งแก้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ